สวัสดีครับเป็น PGaber นะครับก็ในวันนี้ก็จะมารีวิวหนึ่งคูณหนึ่งปุ๊ด สวัสดีครับเป็น PGaber นะครับก็ในวันนี้ก็จะมารีวิว Rubik Spinner สามคูณสามคูณหนึ่งนะครับ นี่เป็น Floppy Cube นะครับผม วู้ <laughs> ก็เอ่ออันนี้เนี่ยซึ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ลืมเอากล่องให้ดูเนาะเพราะทิ้งไปแล้วกล่อง ก็ คือจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ อ่ะก็ยัง spinner ธรรมดานะครับแต่วันนี้เนี่ย ไม่ได้มาแค่นี้นะครับ ผมจะมาลองเล่นดูเพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับว่ามันเล่นยังไงเนาะ จากที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะอย่างนี้นะก็ไม่รู้เลย ทำทำอย่างนั้นแหละครับยังไงเนี่ย what แล้วเนาะก็คือสมมติว่าเอานี้ขึ้นนะครับแล้วปกติคือเอานี้ขึ้นใช่ไหมถ้าเอานี้ลงไปหรือว่าขึ้นเลยครับอันนี้มันก็จะลง <laughs> อันนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เฮ้ยมันจะงงๆนิดนึงนะนี่ ว้าวว้าว อะไรเนี่ย ยากจริงนะแบบดูแล้วน่าจะยากแต่ผมว่าน่าจะเล่นคล้ายๆกับสามคูณสามนะ ยังไงนี่ โอเคอะสแกมโบแค่นี้ก่อน อะไรครับ ผมว่านะอย่างแรกต้องต้องเล่นสี่คูณสี่ให้เป็นก่อนมาเล่นนี้ได้ โอเคนะครับมาทำกันเลย เอ่อใส่ color scheme นะครับก็คือข้างหน้าเอ่อผมจำไม่ง่ายเลยข้างหน้าสี ข้างหน้าเป็นสีเดี๋ยวผมเอาสีคูณสีให้ดูนะ เนี่ยครับเวลาเล่นเนี่ย center มันจะพลิกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จำอย่างนี้ครับ เอาเหลืองไปข้างบนนะครับฟ้าไปข้างหน้าด้านซ้ายคือส้มด้านขวาคือแดงด้านหลังคือเขียว อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผมแล้วอันนี้ส้ม เขียวอยู่ข้างหลังแบบนี้ แล้วยังไงเนี่ยมุมมุมใส่ไงอ่ะ อันนี้ใส่อันนี้ต้องย้ายมาตรงนี้อันนี้ก็อย่างนี้ไหมอย่างนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ หลบ มั้งนะ หลบอันนี้ขึ้นไป แล้วอันนี้ใส่กลับ ใช่เหรอ เออปาด เฮ้ยได้แล้ว นะครับน่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับผมอ้าวเฮ้ย อ๋อหน้านี้เนี่ยต้องเป็นสีเหลืองนะครับก็ต้องพลิกกลับมานะครับแล้วก็อันนี้ สีเขียว เฮ้ยงงนะเล่นรูบิกนี้โอ้โห อันนี้ก็น่าจะใส่อย่างนี้เลยนะครับ ต้องเล่น เอส ทู แอล ให้เป็นนะเหมือนอย่างนี้นะครับสูตรนี้แล้วกัน นี่ใช่ไหมครับก็เอานี้ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ พอโอเคเดี๋ยว เรากลับมาตรงนี้กันต่อนะครับน่าจะอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้บิดออกมาก่อน น่าน่าจะนะผมก็ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเล่นไม่ค่อยเป็น อันนี้น่าจะอันนี้ลงมาก่อนไหม แล้วก็ อันนี้ขึ้นอย่างนี้ ประมาณนั้นคิดว่า นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะอันนี้เข้ามาก่อนมั้งแล้วก็อันนี้แล้วอันนี้ขึ้น ไอ้ยาทำไงอ่ะ อย่างเงี้ยยังไงเนี่ยเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็หมุนไม่ได้อ่ะ หรือว่าอย่างนี้แล้วหมุนอ๋อตรงนี้หมุนไม่ได้แต่ตรงนี้หมุนได้ เย้เสร็จแล้วนะฮะ ผมโอเคต่อไปเนี่ยผมจะสาธิตอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือมันเป็น spinner ใช่ไหมครับ ลองดูว่าถ้าเกิดวางไว้อย่างนี้แล้วหมุนแรงๆเนี่ยมันจะหมุนได้ กี่นาที กี่วินะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเครื่องจับเวลามาก่อนนะครับ นี่นะอุปกรณ์จับเวลาของผมก็จะเป็นเอ่อเครื่องคิดเลข <laughs> นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ โอเค นาฬิกา <laughs> เอ้ยจับเวลานะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับมาดูกัน ไปสักนิดหนึ่งนะครับ มันไม่หยุดที โอเคหยุดพอดีนะครับหนึ่งนาทีพอดีเป๊ะเลย นี่เครื่องคิดเลขก็ขึ้นครับ ว่าหนึ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งนาที